แต่อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่เมื่อวานนี้ก็มีรายงานออกมาแล้วนะครับคำสั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไล่ออกคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรให้พ้นจากข้าราชการ
ค่ะ อืม
กรณีคือผิดวินัยร้ายแรงตามที่ถูกปปช.ชี้มูลโครงการก่อสร้างอาคารหน่วยพิทักษ์แก่งกระจาน
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามีลักษณะของการหัวประมูลฮะปรากฏวันนี้เนี่ยเราไปสัมภาษณ์เปิดใจคุณชัยวัฒน์เหมือนกันนะครับว่าหลายคนก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้คุณชัยวัฒน์ใช้คำว่าช่วงนี้ผมอาจจะปากดีไปหน่อย
ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้คือเหมือนคุณชัยวัฒน์เนี่ยนอกจากโพสต์แล้ววันนี้ให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดแน่นอน
อ้อ ค่ะ
ยืนยันในความบริสุทธิ์ใจ
อ้อ
นะครับแต่เหมือนกับเหมือนกับตัวเองพูดเยอะอะช่วงนี้ก็เลยอาจจะโดนอย่างนี้หรือไม่พยายามจะสื่อสารออกมาแบบนี้
โอ้อันนี้ต้องไปไล่ดูนะว่าคุณชัยวัฒน์ออกมาพูดเรื่องอะไรมั่งนะ
อ่า
แต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยที่คุณชัยวัฒน์ออกมาพูดก็เรื่องหมุดเขตแดนไทยกัมพูชานี่แหละ
ครับ ก็มีประเด็นนี้ด้วยที่ให้สัมภาษณ์
อ่าที่ท่านก็บอกว่าเคยไปจับอะไรนะ พวกที่มาตัดไม้อะในเขตไทยอะ
อ่า
แล้วก็จับดำเนินคดีอะค่ะ
ครับ
ก็ตอนนั้นกัมพูชาก็ไม่เห็นประท้วงเลยนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็ออกมาเล่าในอดีตนะ
อันนี้คือเรื่องล่าสุด
อ่ะทีนี้อันนี้คือโพสต์ฮะของคุณชัยวัฒน์เนี่ยก็บอกเลยบอกว่าสื่อมวลชนได้โทรมาถามเรื่องราวว่ามันเกิดตอนนี้ได้อย่างไรเครื่องหมายคำถามคุณชัยวัฒน์บอกผมขอตอบแค่นี้ก่อนว่าช่วงนี้ปากดีไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจั่วมาแบบนี้บอกช่วงนี้ปากดีไปหน่อยเมื่อเลือกที่จะทำหน้าที่เพื่อป่าเพื่อสัตว์ป่าอย่างสุดชีวิตก็พร้อมจะรับแรงกระแทกและยืนยันว่าไม่เคยรับเงินใครหรือรับหรือทุจริตเรียกรับเงินใครในหน้าที่ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงทีนี้พอย้อนไปดูคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้ประเด็นมาจากการที่มีการรายงานออกมาว่าทางคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยลงนามคำสั่งนะครับไล่คุณชัยวัฒน์ออกจากเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะฮะหกมิถุนายนปีหกแปดในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติหลังจากคณะกรรมการปปชเนี่ยมีการชี้มูลความผิดคุณชัยวัฒน์ผิดวินัยร้ายแรงกรณีหัวประมูลสร้างอาคารอุทยานในโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานหรือว่าห้วยคมกริชอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเพชรบุรีขณะที่คุณชัยวัฒน์ดำรงตำแหน่งผอ.อุทยานซึ่งในเอกสารคำสั่งเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจแจกแจงบอกว่านายชัยวัฒน์เนี่ยใช้ชื่อสองบริษัทเอกชนเสนอราคาแล้วก็ไปเจอเส้นเงินที่โอนให้นายชัยวัฒน์หนึ่งล้านบาทแล้วก็พบว่าการก่อสร้างไม่เป็นไปตามรูปแบบรายการแนบท้ายสัญญาซึ่งรายงานการควบคุมงานที่ช่างควบคุมลงนามไปเนี่ยเป็นการจัดทำโดยหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุตามคำสั่งของนายชัยวัฒน์เพื่อรับรองว่าการก่อสร้างเสร็จสิ้นแล้วตามสัญญาทั้งที่ความจริงไม่ได้มีการควบคุมงานจริงด้วยเหตุจากสภาพพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางไปกลับมากกว่า สาม ชั่วโมงทำให้ควบคุมงานได้ยากจากนั้นครับปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยคุณชัยวัฒน์อัดคลิปเลยฮะ
ค่ะ
คุณชัยวัฒน์เนี่ยอัดคลิปอธิบายเพื่อแจ้งผ่านสื่อนะครับถึง การสร้างหน่วยคมกริชที่ว่านี้ คุณชัยวัฒน์ยืนยันคำเดิมว่าไม่เคยเสียใจเลยที่ตนได้ทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานถึงบาดแผลจะมีหลายบาดแผลแต่กลับภูมิใจมากที่สุดในชีวิตด้วยซ้ำว่าตนได้ทำดีที่สุดแล้ว ในคลิปเนี่ยก็มีการอธิบายนะฮะว่าการสร้างหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติห้วยคมกริช
ลิขิตอักษรปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้การสำนักอุทยานแห่งชาติ
สมัยที่เจ้าตัวเป็นหัวหน้าอุทยานแก่งกระจานปีห้าหก อันนี้เป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญ
รับราชการมาทั้งหมด
เกิดจากตอนนั้นเนี่ยตัวเองไปเจอขบวนค้าสัตว์ป่า
อ๋อ
ขบวนการ ค้าสัตว์ป่านะครับในพื้นที่
ค่ะ
สมัยที่ผมเป็นหัวหน้า
มีการปะทะกันมีผู้เสียชีวิต
นะครับ
จนเป็นที่มาในการสร้างหน่วยคมกริชนี่ไงอันนี้คือเล่าที่มานะว่าที่มาของหน่วยคมกริชเนี่ยเจ้าหน้าที่จะได้มาอยู่
ค่ะ
นำลูกช้าง
นะสัตว์ป่าก็จะได้มาอาศัยตอนนั้นเนี่ยมีสิ่งก่อสร้างเจ็ดรายการมีทั้งบ้านพักคนงานสี่หลังบ้านพักสองห้องนอน
มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดรายการ
อาคารที่ทำการอุทยานห้วยคมกริชมีเสาธงป้อมยามเสาวิทยุหอพักส่งน้ำ
เจ็ดรายการเนี่ยก็จะแยก ส่วนเนี่ยเป็นหลัง
ที่สำคัญเส้นทางที่เดินหรือการขนอุปกรณ์ก่อสร้างเข้าไปเนี่ยมันไกลมาก คุณชัยวัฒน์บอกเดิมเนี่ยมันไม่มีนะถนนน่ะแล้วมันเข้าได้แค่สองทางก็คือจากทางบ้านกลางห้วยคมกริชเจ็ดกิโลเมตรอีกทางคือโป่งพรมห้วยคมกริชอีกสิบสามกิโลเมตร
อืม
ทีนี้ถูกกล่าวหาว่าหัวประมูลใช่ไหม
ค่ะ
คุณชัยวัฒน์บอกว่าระบบการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
ซื้อจัดจ้าง
ตอนนั้นพอได้รับแผนปีห้าหกมาแล้วเป็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์
โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ คณะกรรมการที่จัดซื้อจัดจ้างนะเป็นทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์
คณะกรรมการที่จัดซื้อจัดจ้างทำโดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่ง
ที่สามบ้านโป่ง นะครับผมอยู่แก่งกระจาน แล้วคณะกรรมการที่แต่งตั้งแต่ละชุดนะครับ
ชุดแรกเนี่ยมีคณะกรรมการดำเนินการร่างขอบเขตงาน
ก็
และร่างเอกสารการประกวดราคาจ้างก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างทางราชการในชุดแรก
ตั้งแต่ชุดแรกนะครับมีคณะกรรมการดำเนินการร่างขอบเขตงานและร่างเอกสารประกวดราคาจ้าง
ชุดที่สองคือคณะกรรมการประกวดราคาจ้างก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างทางราชการด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ชุดที่สอง
ในชุดที่สองนะครับคณะกรรมการ ประกวดราคาจ้าง ก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ
ส่วนชุดที่สามเนี่ยเป็นชุดที่คุณชัยวัฒน์อยู่
ของทางราชการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์
ก็คือคณะกรรมการตรวจการจ้างและผู้ควบคุมงานจ้างก่อสร้าง
แต่ผมก็ไม่เป็นกรรมการ นะครับตามรายชื่อที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ
สิ่งปลูกสร้างของทางราชการอันนี้คือ
คณะที่สามนี่เองที่ผมเป็นก็คือการ
ดูเรื่อง ควบคุมงานจ้างก่อสร้าง
การตรวจการจ้างและเป็น
คุณชัยวัฒน์บอกว่าตอนนั้น
เป็นคณะกรรมการการตรวจการจ้าง
สร้างเสร็จใช่ไหมตนก็ไปรับมอบไง
คือเมื่อเขาสร้างเสร็จ ปี เนี่ยผม
เพราะว่าตัวเองเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานตัวเองก็ไปรับมอบ โดยรับมอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิ่งปลูกสร้างขณะนั้นมีทั้งแปลงทุ่งหญ้าสัตว์ป่ามีทั้งสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในหน่วยคมกริชแล้วเห็นไหมล่ะ สร้างตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ก็ใช้ประโยชน์กันอย่างคุ้มค่าแน่นอนเอาลองฟังคำอธิบายบางช่วงครับ
เมื่อได้รับแผน ปี อาร์ หก นะครับมีการจัดซื้อจัดจ้าง โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับคณะกรรมการที่จัดซื้อจัดจ้างนะเป็นทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ ที่สามบ้านโป่ง นะครับผมอยู่แก่งกระจาน แล้วคณะกรรมการที่แต่งตั้งแต่ละชุดนะครับก็ตั้งแต่ชุดแรกนะครับมีคณะกรรมการดำเนินการร่างขอบเขตงานและร่างเอกสารประกวดราคาจ้างในชุดที่สองนะครับคณะกรรมการประกวดราคาจ้าง ก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง ของทางราชการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์แต่ผมก็ไม่ได้เป็นกรรมการนะครับตามรายชื่อที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วคณะที่สามนี่เองที่ผมเป็นก็คือการ การตรวจการจ้างและเป็นเป็นคณะกรรมการการตรวจการจ้าง คือเมื่อเขาสร้างเสร็จมีการกู้เสร็จปั๊บเนี่ยผมก็ต้องมารับมอบเพราะเป็นในตำแหน่งโดยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแล้วผมก็รับมอบเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด
อันนี้คลิปอธิบายนะแล้วหลังมีอีกโพสต์หนึ่งด้วยนะมีโพสต์บอกว่าเตือน
ค่ะ
ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฮะนี่ คุณชัยวัฒน์บอกผมเป็นผู้ถูกกระทำ ผมยังไม่เห็นหนังสือลงมติเลยแต่เนี่ยมีสื่อโซเชียลได้ไปเอาออกไปโชว์สื่อแล้ว
อ๋อ
ก็บอกว่าเนี่ยกระทรวงเนี่ย ต้องไปชี้แจงที่ศาลนะท่านตัดสินตามระเบียบได้แต่ท่านปล่อยเอกสารทุกหน้า หลุดออกมาแบบนี้ไม่ได้คุณชัยวัฒน์บอกว่าเอกสารที่มันหลุดออกมาเนี่ยปล่อยออกมาแบบนี้ผิดกฎหมายอาญานะครับโดยบอกว่า
ค่ะ
มันมันไม่ได้นะครับและล่าสุดเห็นบอกให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าจะเตรียมอุทธรณ์คำสั่งนี้ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพคต่อไปครับแล้วคุณชัยวัฒน์บอกด้วยว่าตัวเองก็อาจจะใช้ช่องทางในการฟ้องต่อศาลปกครองต่อไปหากไม่ได้รับความเป็นธรรม ส่วนจะอธิบายยังไงประเด็นที่มีเส้นเงินใช่ไหม
ค่ะ
มีเส้นเงินเข้าคุณชัยวัฒน์หนึ่งล้านบาทเขาบอกแบบนี้นะ
อืม
คุณชัยวัฒน์บอกว่าเรื่องเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย มันเป็นเงินที่ร้านท่ายางค้าไม้เขาจ่ายคืนให้ นะครับ อันนี้อันนี้ตามข้อมูลปปชเขาบอกว่าร้านท่ายางค้าไม้จ่ายคืนให้คุณชัยวัฒน์คุณชัยวัฒน์อธิบายยังไงคุณชัยวัฒน์บอกว่าอันนี้เป็นหนี้สินส่วนตัวไม่เกี่ยวกับโครงการราชการก็ชี้แจงตามนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
ผมเข้าไปผมก็